สวัสดีครับผมจ่าโอ พาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่มุมมุมหนึ่งของหมู่บ้านแม่เซอูและวันนี้ผมมาดูมาดูอะไรมาดูความเสียหายของภายในหมู่บ้านนะครับผมว่ามีความเสียหายอะไรทำไมถึงมีความเสียหายเนื่องจากเมื่อวาน สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีหลายคนน่าจะรู้ดีว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมตอนแรกผมก็นึกว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเฉพาะแม่เซอูเมื่อวานผมกับลูกน้องก็ได้ทำการสับฟากนะครับผมสร้างที่พักซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่น้องทหารตอนนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวตอนแรกไม่รู้เรื่องจริงๆตอนนั้นเป็นช่วงที่พักนะครับผมพักจากการสับฟากพักจากการเสริมสร้างสร้างที่พักอาศัยน้องพลทหารนะครับผมน้องทหารก็กำลังพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมอยู่ดีๆก็เกิดการสั่นไหวแรงมากนะครับผมโดยเฉพาะไอ้ห้องที่นั่งกินข้าวของพวกผมนะครับผมไอ้โรงนั่งสันทนาการโรงอ่ากินข้าวนะครับผมสั่นสะเทือนเหมือนมีคนโยกนะครับผมตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นึกว่าใครไปเขย่าเสาหรือเปล่าที่ไหนได้มันรุนแรงทวีคูณขึ้นครับขนาดตรงเนี้ยแม่สายอูยังรุนแรงขนาดนี้นะครับผมผมสัมผัสถึงความรุนแรงนั้นได้ได้ดีมากได้ดีมากเลยทีเดียวตอนแรกตกใจเฮ้ยหน้าผาสูงชันของแม่สายอูพังทลายหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีเสียงนะครับผมซึ่งเป็น สาเหตุที่ทำให้ผมไม่สามารถ ค้นหาที่มาของสิ่งนั้นได้ก็เลยสันนิษฐานว่าแผ่นดินไหวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคผมก็นิ่งๆไปนะครับผมมันก็เกิดได้ประมาณห้านาทีต่อเนื่องนะครับผมก็สั่นแรงเหมือนกันนะครับผมเหมือนที่ในเมืองหลายๆที่ในประเทศไทยสัมผัสนะครับผมแต่ในเมืองกรุงเทพนะครับผมสัมผัสได้ความรุนแรงแรงจริงๆนะผมถึงขั้น ตึกจตุจักรในกรุงเทพพังทลายลงพังพังถล่มทลายลงมานะครับผมซึ่งตึกนั้นเป็นตึกสตงการเงินระหว่างประเทศต่างประเทศนะครับผมใช้งบประมาณ สองพัน บาททุกคน สองพัน ล้านบาทโอ้โหแต่ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะครับผมก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับผมซึ่งสาเหตุของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับผมวัดความรุนแรงได้ประมาณ แปดจุดสอง ลิตรนะครับผมซึ่งจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันทะเลที่ประเทศพม่านะครับผมซึ่งสาเหตุที่เกิด แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจากรอยเลื่อนของสกายนะครับผมซึ่งรอยเลื่อนของสกายเนี่ยจะวางพาดตัวอยู่ระหว่างกึ่งกลางของประเทศพม่านะครับผมมีความยาว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับผมซึ่งแผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับผมมีความลึกประมาณสิบกิโลเมตรนะครับผมทุกคนขอเสริมนิดหน่อยลืมไปนะครับผมก็ซึ่งเป็นรอยพาดสกายนะครับผมรอยพาดตรงนี้จะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับผมทุกคนซึ่งรอยพาดตรงนี้นะครับผม จะมีความยาวตั้งแต่ทิศเหนือจรดใต้ของประเทศพม่ากันเลยนะครับผมซึ่งไอ้รอยพาดสกายเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวมาแล้วหลายครั้งและมีครั้งที่รุนแรงที่สุดประมาณสองครั้งนะครับผมครั้งแรกที่เกิดเนี่ยวัดระดับความรุนแรงได้ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมตอนนั้นตอนนั้นไม่แน่ใจว่าพศอะไรนะครับผมและต่อมาก็เกิดความรุนแรงประมาณ แปดจุดศูนย์ ลิตรถือว่าถือว่าแรงนะครับผมตอนนั้นนะและครั้งนี้ครั้งที่รุนแรงที่สุดนะครับผมในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ แปดจุดสอง ลิตรทุกคนไอ้รอยเลื่อนสกายนะครับเป็นรอยเลื่อนที่ แรงที่สุดในทวีปแอฟริกาเหนือนะครับผมซึ่ง เขาให้สายให้สมญานามว่าเป็น ยักษ์แห่ง เมียนมานะครับผมซึ่ง คล้ายๆกับยักษ์ตื่นยักษ์กระดิกก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ขอเอาใจช่วยทุกคนด้วยละกันนะครับผมและผมขอภาวนาอย่าให้มันเกิดอย่างนี้ซ้ำสองอีกนะครับผมตอนนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บนบนคอนโดสูง กำลังลำบากจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ผมที่อยู่ทางกรุงเทพเป็นยังไงบ้างทักเข้ามาถามไถ่กันนะครับผมโอเคผมก็จะ คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม เอฟ ซี ท่านผู้ชมของผมที่อยู่ในโซนพื้นที่อันตรายนั้นขอให้พ้นภัยตรงนั้นนะครับผมอย่างปลอดภัยนะครับผมและผมก็ได้ทำการเดินสำรวจตั้งแต่ หน้าหมู่บ้านแล้วก็ลงไปท้ายหมู่บ้านและมาถึงจุดนี้นะผมก็อยากจะพาทุกคนได้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมของบรรยากาศที่นี่แม่สวยอูนะครับผมและที่ผมยืนอยู่นี้คือหน้าผาแม่สวยอูจุดจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นจุดแรกที่ผมพาทุกคนมานะครับผมป่ะและตรงนี้ก็เป็นบ้านของพี่อ่าแซแซแมะพิชิตคนพามซึ่งเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับผมซึ่งสภาพบ้านก็เป็นลักษณะนี้เลยทุกคนตามมาครับมีบ่อปลาด้วยนะครับผมขออภัยนะมันก็จะขุ่นเล็กน้อยทุกคนเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงนะครับผมผมขึ้นมาทำงานนะครับผมทำงานจากเมื่อวานต่อจากเมื่อวานที่ยังไม่เสร็จผมก็พาทุกคนเดินกระโดดลงจากตรงนี้นะครับผมสู่บนท้องถนนของหมู่บ้านนี่ครับทุกคนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถนนสองร่องล้อรถนะครับผมโอเคตามมาและผมจะพาทุกคนนะครับผมไปทำความรู้จักนะครับผมสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งชาวบ้านท่านนี้หลายคนน่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาดีเขาคือลุงกอนั่นเองตามมาครับและนี่ก็คือบ้านของลุงกอนะครับผมลุงกอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามมาครับตามมาครับทำอะไรอยู่ครับลุงกอ
ครับตกปลาครับ
ทำตะกร้าอยู่คนเดียวเหรอครับ
คนเดียวครับ
ลุงกออยู่คนเดียวด้วยนะครับผมขออนุญาตถอดรองเท้านะครับผมลุงกอทานข้าวเที่ยงหรือยังครับ
ครับครับ
กินแล้วนะครับนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปขึ้นมาครับทุกคนนี่ครับบ้านของลุงกอน่าอยู่ไหมครับเป็นไง ลุงกออยู่คนเดียวเนาะ
คนเดียวครับลูกเมย์อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อลูกเมียอยู่ข้างล่างเอ๊ะเป็นชอบเป็นหนุ่มโสดเนาะ
ครับ
โอ้โหสวยงามมากขอยืมดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ข้าวเทข้าวเกลือครับ
ตะกร้าตะกร้าข้าวเปลือก
ข้าวครับ ครับ
นี่ทุกคนมีความประณีตนี่ทุกคนดูลายเส้นดิเนี่ย มีความละเอียดเส้นเล็กมาก ใช้เวลากี่วันนะครับ
ใช้เวลาสามวันครับ
อันนี้วันที่สามใช่ไหมครับ
วันที่สองครับ
วันที่สองเนาะโอ้โหเขาเรียกว่าเป๊ะแมวใช่ไหมครับ
ครับเปิดเปิดหลัง
เป๊ะหลังนะครับผมแต่ผมเข้าใจเรียกเป๊ะแมวก็เรียกถูกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้อง
สวยงามมาก
ครับ
วัสดุก็ทำมาจากไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
มันมาขายธรรมชาติครับ
ไม้ไผ่ธรรมชาติ
ครับ
ไม้ไผ่เนี่ยก่อนที่จะเอามาสานแบบเนี้ยลุงกอต้องเอาไปผ่านกระบวนการยังไงต้องเอาไปตากแดดไหม
มันตัดเอาอะไรตัดให้ดีๆครับแล้วค่อยตัดเลยที่หลังครับ
ตัดให้มันดีๆก่อนให้มันเป็นลักษณะที่สวยงามแบบนี้แล้วก็ไปไปผึ่งแดดทีหลังใช่ไหมครับ
เสียงเล็กๆครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ถ้าขายนี่ตกใบเท่าไหร่ครับ
อันนี้บาทละร้อยกว่าเออสองร้อยครับร้อยเก้า
ใบละสองร้อย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่าแก่ฝีมือนะครับผม
แต่ คิดรายวันนี่ประมาณ วันละห้าสิบบาทแค่นี้นะครับ
แต่ถ้าคิดเป็นรายวันนะครับผม
ไม่ไม่
ฝีมือล้วนๆวันละห้าสิบบาท
ครับ
โอเคโหมีความแข็งแรงทุกคนนี่ครับใครไม่เคยเห็นดูเลยนี่ครับสวยงาม
ดีกว่า มันดีกว่าอยู่ธรรมดาครับอยู่เฉยๆครับ
ครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกช่วงเวลาว่างไม่รู้จะทำอะไรก็ทำแบบนี้ครับเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โห ขออนุญาตเข้ามาดูในบ้านลุงกอได้ไหมครับ
เออได้นะครับผมมีแค่อย่างครับ
มาเข้ามาเลยเดินเข้ามาครับ นี่ครับในบ้านของลุงกอก็จะประมาณนี้ขออนุญาตครับมา
มีแค่ปูนเราอย่างเดียวผมผมมีแค่อย่าง
วันนี้ก็เป็นรายการตีท้ายครัวเมื่อวานพาเข้าชมบ้านพวกผมวันนี้มาดูบ้านชาวบ้านของลุงกอด้วยทุกคนมาตากล้องเข้ามาเลยครับอย่าลืมถอดรองเท้านะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่เป็นไร
มา นี่ก็เป็นที่นอนของลุงกอแล้วผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยเรียบง่ายมากทุกคนนี่ครับไม่ต้องอะไรมากมายวิถีแบบชนบทธรรมชาติเพียงพอมากทุกคนนี่ครับ ไม่ต้องยึดติดของแค่มีที่ซุกหัวนอนมีที่บังแดดบังฝนบังลมแค่นี้ก็เพียงพอและตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวครับทุกคนนี่ครับ บันไดเขาน่ารักมากทุกคนดูนี่สินี่ นี่ มาตามมาดูใกล้ๆน้องตากล้องมา นี่ครับ เป็นลักษณะไม้ตีธรรมดาสองขั้นนะครับแล้วก็มีไม้เสริมสามารถขยับเขยื้อนได้เคลื่อนย้ายได้ทุกคนนี่ครับตามมาครับตามมา ตามมาเลยครับตามมาเดินลงมาเลยครับตามมา อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับผม พริกกะเหรี่ยงของแท้มีความเผ็ดร้อนจริงๆนี่ครับเม็ดเขาจะเล็กนะครับผม นี่ครับ ดูไปดูมาคล้ายๆดอกอะไรนะ ที่มันเป็นของจีนน่ะรู้จักไหมครับผมก็เรียกไม่ถูกเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ดอกคำฝอยเออดอกคำฝอยนะ นี่ครับนี่ก็เป็นเตาไฟ เป็นไงทุกคนเคยเห็นไหม เตาไฟบนเขาบนดอยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมที่นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้รองรับพวกขี้เถ้านะครับผมเศษเถ้าถ่านจากฟืนจากไม้ที่ทำการเผาไหม้เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับผม ถ้าก่อไฟตรงนี้จะอุ่นมากๆทุกคนนี่ครับ นี่ครับโรงครัวบนดอยวิถีก็จะง่ายๆเลยนี่ครับ ชั้นวางถ้วยดูน่ารักมากทุกคน นี่ก็จะเป็นก้อม ก้อมภาษาเหนือหมายถึงที่นั่งนะครับผมแต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกด้วยก้อม คนไทยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยโคกโคกก็มีครับนี่ โคกโคกไม้อันนี้ก็เป็นไม้พายนะครับผมหรือตะหลิวนะครับผม ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมประมาณนี้เลยเรียบง่ายสุดๆทุกคนนี่ครับหนีความวุ่นวายจากในเมืองมาอยู่แบบนี้น่าจะดีทุกคนนี่ครับ นี่ก็จะเป็นที่ล้างจานนะครับผมนี่ครับ โอ้โห ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนมาตามมามาล่าบ้านกันต่อครับตามมาครับตามมา ทุกคน อันนี้ก็เป็นปืนหน้าไม้เครื่องมือทำมาหากินลืมบอกไปลุงกอก็เป็นนายพรานท่านหนึ่งนะครับผมที่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์หาสิ่งของประทังชีวิตนะครับผมนะโอเค ตอนนี้บรรยากาศเย็นมากๆทุกคนนี่ครับ โอ้โหทุกคนนี่มาชมบรรยากาศตรงนี้ชมบรรยากาศตรงนี้นี่ครับ โอ้ยผมขออนุญาตนั่งลงก่อน จากกล้องเห็นไหม ตรงนู้นนะผมก็เป็นบริเวณแนวทิวเขานะครับผมที่อยู่ล้อมรอบหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับผมตั้งแต่เทือกเขาสี่ตี ไปจนสุดแคว้นประจบกับยอดเขานะครับผมยอดเขาอ่าสิงขอนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ลองฟังดู จะได้ยินเสียงแมงจักจั่นร้อง ดังระงมเลยทุกคนเนี่ย ฤดูฤดูร้อนฤดูแล้งก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกคน ประมาณนี้นะครับผมทุกคน เป็นยังไงนะครับผมน่าจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่นี่อย่าง ฮิวใจใช่ไหมโอเค อันนี้อะไรครับลุงกอ
นี่ปุ๋ยนะครับ
อะไรนะ
ปุ๋ย
ปุ๋ยอ๋อผมก็นึกว่าหมอนอ๋อปุ๋ย
เอาที่ ใช่ ปุ๋ยที่เราใช้
เป็นไงลุงกออยู่แบบนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขดีครับ
มีความสุขนะครับเนาะบ้านของลุงกอสร้างได้นานหรือยังกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ สี่ปีแล้วครับ
สี่สี่หรือสิบ
สี่สี่ครับ
สี่ปีหรือสี่ปีเหรอครับ
ครับ สี่ครับ
อ๋อแต่ดูสภาพเหมือนสร้างนานมากเลยครับเนาะ
แต่หม้อมันกินหมด
อืม
ถ้าหม้อมันกินนี่มันจะดีอยู่ใช้ได้
อ๋อ
หลายปีอยู่
มอดกินไวครับอืม
แต่หม้อมันกินหมด มันป้าแล้ว
ไม่เป็นไรครับเนาะ
ครับหรือเป็นเป็นมาปีหน้าครับ
ครับจะทำการรื้อถอนทำสร้างใหม่ปีหน้าครับเนาะ
ดูตะกอนครับ ครับ
โอ้ดูมีดโค้งคม กินข้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อย
แล้วจะเข้าป่าตอนไหนครับไปล่าสัตว์
เดือนหน้าเดือนนู้นก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ไม่ว่าง
อืมเออเมื่อวานเมื่อวานเกิดเหตุแผ่นดินไหวรู้ไหมครับ
อ่า ไม่รู้ครับ
สัมผัสสัมผัสถึงความรุนแรงได้ไหมครับเมื่อวาน
มันรุนแรงครับ
บ้านลุงกอเป็นไงบ้างสั่นไหม
มันสั่งอยู่ครับมันนิ่งนิ่งนิ่งครับ
ตอนนั้นลุงกออยู่อยู่บนบ้านใช่ไหม
ไอ้อยู่มองบ้านอย่างนี้อยู่นี่สารตรงนี้ครับ
อ๋อ ตอนนั้นกำลังทำอะไร
ทำอะไรใส่ใส่ตะกร้านะครับ
อ๋อสานตะกร้าอยู่ดีๆเนาะ
ครับ
โอ้โห
นึกว่าใครเป็นผีมันหล่อนะ <laughs> ไม่ใช่นะมันเดินดีไหว
ตอนแรกนึกว่าผีมาหลอก
ครับ
<laughs> ผีอะไรมาเขย่าบ้านขนาดนั้น
ขยอง
<laughs> นี่ครับ คือว่าแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้สร้างปรากฏการณ์นะครับผมไปทั่วโลกเลยทั้งประเทศไทยนะครับผมทุกคน
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะที่แม่สะอู
ใช่ครับผม
ครับผมไม่ว่าเป็นเชียงใหม่หรือกรุงเทพหนักสาหัสเหมือนกันนะครับผม
ครับ
ในเพราะตัวคอนโดตึกสูงๆนะครับผมทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแต่โชคดีของพวกผมที่ไม่เกิดการสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ครับ
ครับผมทุกคนเนาะ
ครับผม
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปนี้ โอเคอีกประมาณกี่วันจะเสร็จครับลุงกอ
อ๋อพวกนี้เสียแล้วครับ
พรุ่งนี้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับแล้ว
อืม ถ้ามีคนซื้อจะขายไหมครับ
อันนี้ผมใช้เองครับ
ใช้เองนะครับเนาะ
อืม ส่งไว้ข้างล่าง
อืมส่งไปข้างล่างครับเนาะ
ครับ
ผมชอบเนี่ยเส้นเล็กมากน่ารักดีครับเนี่ย เห็นแบบนี้ผมทำไม่ได้นะครับผมต้องใช้ความใจเย็นความพยายามขนาดไหนถึงจะได้แบบนี้ทุกคนนะใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้นอกจากใช้ฝีมือแล้วต้องใช้อะไรด้วยใช้ใจด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้
ถ้าไม่มีใจก
ใจร้อน็ไม่ได้ใจรีบรีบทำไม่ได้
ทำไม่ได้ ครับครับใจร้อนรีบทำไม่ได้ งั้นมันจะไม่สวยนะครับเนาะต้องอาศัยความประณีตนะครับผมและความละเอียดอ่อนมากๆทุกคนนะ เป๊ะแมวนี่ครับพามาชมกันสดๆเลยทุกคนนะ โอเคครับผม ขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับผมถึงความห่วงใยว่าผมเป็นยังไงบ้างนะผมขอบคุณจากใจนะครับผมนะผมไม่เป็นไรผมแข็งแรงดีนะผมปลอดภัยทั้งกายและใจจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ครับทุกคนแต่ที่นี่ใกล้ประเทศพม่าก็จริงนะครับผมแต่ได้รับแรงสั่นสะเทือนน้อยนะครับผมนะไม่เท่าแถวในเมืองเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพนะครับผมทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะ เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันตรงจุดนี้ไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมทุกคนหากผิดพลาดประการใดผมจ่าโอพาชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลุงกอลุงก็
โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค